ชวบแฮปแฮปแฮปสวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องเจนเจส ที่น่ารักนะเห็นบอกว่าเจ็บคอนิดนึงครับมีไลฟ์สดขายของด้วยขยันสุดๆเยี่ยมแล้วก็พ่อบ้านถึงนะครับผู้ซึ่งไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่สถานที่ตั้งอยู่ไหนจ๊ะน้องเจน
สถานที่ตั้งของเรานะคะ อยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีอยู่พระราม2ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เองค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีรถอะไรมาฝาก FC กันจ้าน้องเจนจ๋า
วันนี้เรามี Mercedes-Benz C220 Elegance ปี 1997 ค่ะ
สวยๆเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้บอกเลยว่าเป็นขวัญใจนะครับ FC เรานะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
ค่ะ
ที่ชื่นชอบรถยุโรปที่ราคาไม่แพงนะครับ
ใช่แล้ว
บอกเลยคันนี้ว่าไม่ถึงแสนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันน้องเจน
ค่ะ
นี่จากเพื่อนๆนะครับ Mercedes-Benz นะครับเพื่อนๆนะครับ C220 นะครับ1997อย่างที่น้องเจนบอกนะจ๊ะ มาดูพร้อมกันสวยๆนะจริงนี่ เป็น Elegance ด้วยนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะน้องเจนแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
รถสีสันถือว่าสวยงามนะครับ โดยรวมก็ถือว่ายังเรียบร้อยอยู่นะครับนี่ฮะ ครับจริงๆมันเป็น C220 นะครับ
4220
ที่เป็น 220 C น่าจะแปะผิดนะเพื่อนๆ
<laughs>
นะครับสีสันก็สวยงามนะครับ สุดท้ายซะก่อนเห็นไหม รถเรียบร้อยอ่ะเพื่อนๆไม่ถึงแสน จริงๆกันเลยทีเดียวเชียวนี่ฮะ Elegance นะจ๊ะจูบุ1997 สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวเพื่อนๆมาดูภายในดีกว่า ของเจนเจส ยังหน้าที่พี่ตึงวะเนี่ยนี่หน้าที่พ่อบ้านเขานะ
อะไร
พ่อบ้านทำงานด้วยครับผม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยจ้ะ รถบอกเลยคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากน้องเจนแผงเข้าประตูสวยสะอาดนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็แอบมีลายไม้นิดนึงตรงนี้เป็น Elegance Elegance ที่ต่างจากตัวธรรมดาตรงที่ว่าแอร์เนี่ยจะเป็นปุ่มกดแล้วนะแล้วก็รีโมทยิงบนตรงนี้ จ้ะแล้วก็เป็น ABS Airbag แล้วเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะน้องเจน เบาะสวยสะอาดนะ เบาะหนังก็ถือว่ายังเรียบร้อยอยู่นะครับ นี่ฮะแล้วก็พวงมาลัย ABS แล้วก็เป็น Airbag นะแล้วหน้าจอสวยนี่มาเท่าไหร่อ่ะ170,000เศษๆเพื่อนๆก็ไม่เยอะเนอะ เดี๋ยวดูสกอร์แอร์เย็นอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ลมไหมแอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับแล้วก็หัวเกงสวยอยู่เลยไปดูฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูฝั่งนี้ก็สวยสะอาดนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะเพื่อนๆนะ คอนโซลสวยอ่ะแล้วก็เป็น แอร์แบ็กด้วยนะจ๊ะ สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวซอกมุมประตูนี่ถือว่าเดิมนะรถไม่มีชนหนักจมน้ำน้องเจนคอนโซลกลางก็สวยนะน้องเจนเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะ
แอร์เย็นเจี๊ยบๆนะ
ใช่
ลายไม้นะครับแอร์เป็นปุ่มกดนะครับแล้วก็หัวเกียร์ด้วยนะครับช่องเก็บของ
ใช้งานได้
นี่ยังเก็บข้าวเก็บของได้นะจ๊ะปิดเลยจ้ะน้องเจนบอกก็ยังสวยสะอาดทุกตัวนะไปแถวสองกัน แผงประตูก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับนี่แหละครับผม ฝั่งน้องเจนใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะนี่
อ๋อโอเคจ้ะเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มาดูเบาะ หลังถือว่าสวยงามนะเพื่อนๆนะ
ใช่
เห็นไหมฮะ สะอาดสะอาดมากนะครับแล้วก็พนักแขนนะครับก็ยังใช้งานได้ปกติเลย นี่นะครับยังใช้งานได้นะครับปิดเลยจ้า โอเคสวยๆเบาะคู่หน้าก็ไม่มีขาดแต่อย่างใดนะขอดูท้ายนิดนึงดีกว่าพ่อบ้าน กรประตูแต่ละอย่างเนี่ยนะครับก็ยังดังป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บกุ๊บกิ๊บอยู่นะฮะ ห้องท้ายก็ถือว่าสวยงามนะฝาท้ายก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ยางอะไหล่เพื่อนๆมิชลินด้วย แบตเตอรี่นี่บอกเลยว่าแท้จัดๆนะ1,000 มิลลิแอมขึ้นนะแบบยาวแห้งด้วยแล้วก็แม่แรงพ่อแรงวันนี้มาครบหมดเลยนะวันนี้คนรับมุกไม่อยู่นะเพราะบ้านเขาบอกว่าไม่ชอบเล่นมุกมาก
เล่นมุกไม่เก่ง
เล่นมุกไม่เก่ง เอาไปห้องเครื่องกันภาษีน้องเจน2568ใช้กัน
ยาว
ยาวๆกันเลยทีเดียวอ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อยครับพ่อบ้าน สักนิดนึงเย็นละน้องเจนก็เจ็บคอด้วยโอ้โหน่าเห็นใจเหลือเกินเดี๋ยว FC จะหาพี่พีใจร้ายนะ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะคันตรงคันหน้าก็ถือว่าเดิมนะครับ นี่ฮะไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะ นี่ฮะ สวยงามจริงๆเครื่องก็สะอาดอยู่นะครับ เฉียวหัวไปนิดเดียว
เดี๋ยวโดนหัว นิดเดียว
ประมาณแกล้งพี่ปะเนี่ยปิดฝากระโปรงเลยจ้ะมาสักหนึ่งรอบ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Mercedes-Benz ครับ1997 ออโต้แล้วก็เป็น Elegance ด้วยนะเพื่อนๆนะ สวยสดงดงามขับเล่นได้ ไปทานกาแฟกับเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะขับไปไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ดีบอกไปเลยน้องเจน
ค่ะ คันนี้นะคะ 99,000 บาทค่ะ
ตุ้ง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 เจ็บคอไหมเนี่ยนิดนึงนะ
<laughs> นิดนึง
เพื่อ FC นะสู้ๆนะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอะไรฝาก
ค่ะ
FC ไหมจ๊ะ
ฝาก FC นะคะ เข้าไปกดไลค์เพจ Facebook และช่อง YouTube นะคะ PP Auto Car 2 ค่ะ
ชื่อเดียวกันเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆจ้าเหมือนซับละนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว
ใช่
EP หน้าเรามีอะไรดีมาฝากกันพี่บอกเลยว่าเรามีแกนเวียเข้าใหม่แล้วก็มี
ค่ะ
Honda City ปี 11 SV ตัวท็อปสุดอีก2คันมือเดียวป้ายแดงเลยเดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ได้เลยค่ะ ใช่
รถสวยจริงๆมือเดียวป้ายแดงขอบคุณมากๆนะครับจะต่อยพี่หน้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ